สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมที่ช่อง YouTube ของมิสเตอร์แซมนะครับ ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อเดิม และสายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ก็มาทำวิดีโอไว้ในช่วงสายๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าก็ทำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ท่านได้ชมมีดอย่างหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นมีดที่ผมได้มาจากที่ตาคลีใหญ่นะครับ เป็นของตระกูลที่เป็นตระกูลก่อสร้างนะครับ คือปู่ทวดท่านเกิดในยุคสมัยหลวงพ่อเดิมนะเนี่ยปู่ทวดเนี่ยท่านนี้ท่านมีอาชีพก่อสร้างนะครับ ท่านจะเดินทางไปก่อสร้างตามวัดนู่นมั่งตามวัดนี้มั่งนะคล้ายๆกับผู้รับเหมานะครับ สมัยก่อนนี้ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเขาก็จะสร้างกันเอง ชาวบ้านเขาจะสร้างกันเองนะครับ แต่ว่าในวัดนี่ก็จะสร้างเป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารศาลากุฏินะครับ และถาวรวัตถุอื่นๆ ก็จะส่วนมากก็จะไปที่วัดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับปู่ท่านนี้ท่านก็ไปสร้างตามวัดต่างๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งวัดหนองโพนะครับ พอไปที่นั่นท่านก็ได้รู้จักหลวงพ่อเดิมได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อเดิมท่านก็เช่ามีดไว้เยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่มีดยุคต้นๆยุคกลางยุคปลายมีหมด ผมได้จากบ้านนี้มาหมดนะครับ ยุคกลางยุคปลาย แล้วก็ปรากฏว่ามีดตอนหลังๆนี้ก็ตกมาอยู่กับลูกสาว ซึ่งอายุ 84 ลูกสาวท่านก็ได้เสียไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ อายุ 84 ตระกูลของท่านก็ยังยึดอาชีพก่อสร้างมาจนถึงปัจจุบันนี้อายุเป็น100 ปีแล้วนะครับ เรียกว่าทำก่อสร้างกันมาตลอด ก็ที่บ้านนี้หมดคือหมดไปแล้วนะผมได้มาหมดแล้ว แต่ว่าพี่น้องของเขาได้ไปตามกลับมาอีก คือที่เขาได้รับแจกจากคุณยายมอบเป็นมรดกให้หลานคนนู้นมั่งให้ลูกคนนี้มั่งนะเขาก็ไปตามกลับมาให้ ได้มา2เล่มนะได้มา2เล่ม อันนี้เล่มที่2เล่มเมื่อวานนี้ผมได้ทำวิดีโอไว้ให้ชมแล้วอีกด้ามหนึ่งนะครับด้ามนี้ผมได้มา2ด้ามเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นจากบ้านเดียวกันเลยนะครับเนี่ยจากบ้านเดียวกัน ก็อันเนี้ย7 นิ้วครึ่ง อันเนี้ย9 นิ้วนะครับ เรามาดูความคลาสสิกของมีดที่เขาเก็บมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยนะฮะดูเนี่ย แต่ละเล่มนะครับ ดูเล่มที่ได้มาคู่กันเห็นไหมครับ แหมคล้ายๆกับงาท่อนเดียวกันเลยนะดูดิ คล้ายๆกับ งาท่อนเดียวกันแล้วก็ตัดมาเลยมันเหมือนงาท่อนเดียวกัน <laughs> นะครับเหมือนงาท่อนเดียวกัน เนี่ย ดูดิ อันนี้เป็นงาเก่างาฉ่ำนะฉ่ำเป็นน้ำผึ้งเลยนะฉ่ำเป็นลำเทียนเลยนะ ส่วน ตรงแหมรัดกันเนี่ยตรงแหมรัดกันมีดเนี่ยก็จะเป็นแปะตั้ง คำว่าแปะตั้งเนี่ย มันเป็นมีดในยุคต้นๆนะฮะแล้วก็มียุคปลายที่ใช้แปะตั้ง ยุคต้นก็จะใช้วัสดุหลากหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแปะตั้งไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นทองแดงทองเหลืองนะแม้กระทั่งเป็นพวกตะกั่วนะ พวกเงินพดด้วงอะไรพวกนี้ก็จะเอามาใช้ในมีดยุคต้นๆอันนี้ก็เป็นมีดยุคต้นตอนปลายๆนะครับมีดยุคต้นตอนปลายจะเข้าสู่ มีดยุคกลางตอนต้นๆนั่นเองนะครับ อายุก็น่าจะประมาณ90กว่าปีขึ้นนะครับสำหรับมีดเล่มนี้ แล้วแหมรัดฝักนี่ก็จะเป็นที่เราเห็นนี่ก็คล้ายๆกับทองแดงนะครับมันเก่าจนดำมากมีคราบไคลจับดำมาก แล้วก็มีคราบไคลเกาะอยู่ตามไม้ตามอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย คราบไคลหนาเป็นไม้พยุงนะครับ แหมทุกข้อยังอยู่ครบ ถือว่ายังอยู่ครบเลยนะครับ เก็บไว้อย่างเดียวไม่ค่อยได้พกเนี่ยก็เข้าเขาเรียกว่าเชื่อมแบบโบราณโบราณอย่างนี้นะครับ นี่อย่างเงี้ยเป็นทองแดงนะเป็นทองแดงนี่ ถือว่าเป็นมีดที่ภายในนี่เป็นยังไงไม่รู้แต่ภายนอกเนี่ยเก่ามากนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูภายใน เนี่ยภายในก็แห้งมากเลยนะครับเราดูไม้เนี่ยเราเห็นว่าไม้ด้านในเนี่ยมีผุด้วยนะครับ ความเก่าของไม้ที่อยู่มาเป็นเกือบเกือบ100 ปีเนี่ย มันก็หมดสภาพเป็นเหมือนกันนะครับดูดิ นะครับ ไม้เก่าไม้แห้งเลยทีเดียว เรามองข้างนอกอย่างเดียวเราก็รู้ว่าเก่าแล้วนะครับสำหรับคนที่ดูไม้เป็นไม้เก่าเป็นก็จะได้เปรียบนะครับดูโลหะเก่าเป็นก็จะได้เปรียบ นะ มาดู ใบมีดนะศิลปะบนใบมีดนะครับศิลปะบนใบมีดเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเข้าสู่มีดยุคกลางแล้วนะครับนะเป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นพระตุ๊กตาแบบนี้จะเข้าสู่มีดยุคกลางนะครับศิลปะก็เป็นช่างสอนนะครับเป็นลายนาคเกี้ยวหรือลายนาคสมพงษ์นั่นเองนะครับ คราบไคลอะไรต่างๆเกาะชัดเจนนะครับ เห็นไหม คราบไคลนี่เกาะชัดเลยนะครับ มาดู นู่นนะความเก่าของเขานี่เกาะเป็นปื้นๆเลยนะครับดูดิคราบไคลนี่เกาะปื้นปื้นปื้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สนิมไม่ได้กินนะเหล็กแบบนี้สนิมไม่กินแต่ว่าคราบไขมันจะเกาะหนานะครับ เหล็กขาว ขาว นวลๆหรือขาวหม่นๆนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผ่านกาลเวลามานานมากนะครับ นี่อย่างนี้พี่น้องท่านใหม่ๆก็จำสีของโลหะจำธรรมชาติที่เกาะอยู่บนผิวของโลหะไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันจะใช้สังเกต ร่วมกับมีดเล่มอื่นๆได้นะครับถ้าเจอเหล็กแบบนี้นะครับก็จะเราจะเอาไปใช้ในการพิจารณา มีดเล่มอื่นได้หมดนะครับ ถือว่าเป็นมีดครูอีกด้ามหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมีดช่างสอนนะ <coughs> ศิลปะช่างสอนนะครับ สันมีดเรียบนะครับ นี่สันมีดเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยคราบไคลก็จะเกาะตามผิวต่างๆพวกนี้เป็นปื้นเลยนะ ดูดิเป็นปื้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นปื้นๆอย่างนี้นะครับ มันเกาะกันมานานเป็นเกือบเกือบ100 ปีเนี่ย มันก็จะเกาะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนี่ยสนิมนะหรือว่าคราบมันแห้งๆนั่นเองนะครับ นี่ นะ <coughs> ธรรมชาติของใบมีดนี่เก่ามากนะครับแต่ว่าสนิมไม่ได้กิน ก็โชคดีตรงที่สนิมไม่กินนั่นแหละครับนะครับถ้าสนิมกินมันก็จะเสี่ยงต่อการเสียหายเนาะ มาดูตรงกันมีดนะครับตรงกันมีดตรงข้างเนี่ยพวกเนี้ย ก็จะเป็นข้างที่แห้งนะฮะเป็นข้างที่แห้งๆแบบนี้นะ เนี่ย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยตรงนาคนี่ก็เป็นนาคเก่านะครับนาคเก่าเงินเก่านะครับโลหะเก่า เนี่ยคราบไคลเก่าๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหม ส่วนทางด้านนี้ก็ เป็นคราบไคลเก่าๆนะฮะ เนี่ยคราบไคลเก่ามาก ความจริงมีดเล่มนี้มีตะกรุดอยู่ด้วยนะมีตะกรุดนาคอยู่ด้วยนะครับ ทำไมยังจะเห็นตะกรุดนาค ไม่ชัดเลยนะ แต่ถ่ายรูปเห็นนะครับแต่เรามองอย่างนี้มันเบลอ มองอย่างนี้มันเบลอ จะให้ดูตะกรุดซะหน่อย มีแผ่นตะกรุดนาคอยู่ไลๆนะเป็นเนี่ยเป็นแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นยาวๆเนี่ยนะครับเป็นแผ่นตะกรุดนาคนะครับสีออกนาคๆนะครับเป็นแผ่นหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมริมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะเป็นแผ่นตะกรุดนาคนะครับโผล่ออกมาให้เห็นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีเสน่ห์เลยทีเดียวแล้วมีความครบครันนะครับ ในตัว มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ คราบไข่เก่ามาก นี่คราบไข่ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ทีนี้การต่อคาถา การเดินคาถาในมีดด้ามนี้นะครับก็จะเป็นการต่อคาถาแบบหลวงพ่อเดิมเต็มสูบนะครับ อันนี้เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับยันพระเจ้าห้าพระองค์ก็คือนโมพุทธายะนั่นเองนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับนโมพุทธายะเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับท่านจะจารไว้ในตะกรุดท่านจะจารไว้ในวัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นเสื้อยันไม่ว่าจะเป็นงาแกะนะครับ หรือว่า พวก วัตถุมงคลอื่นๆชิ้นใหญ่ๆท่านก็จะจารยันพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ปิดด้วยตัวอุนะครับอยู่ด้านบนยัน พระเจ้าห้าพระองค์นะครับส่วน ข้างใบมีดนี้ก็จะเป็นการตอกยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะฝีมือลายมือช่างสอนนะครับ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสนะครับพุทธนาเมอินะครับเนี่ยพุทธนาเมอิ แล้วก็มา อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ เนี่ย เป็นคาถาเก่าแก่โบราณเราจะสังเกตคราบไคลที่มันเกาะอยู่บนใบมีดเนี่ย เกาะหนานะครับเป็นแผ่นๆเลยแต่ว่าก็ไม่มีสนิมเจาะลึกเข้าไปในใบมีดได้นะครับอันนี้เป็นคราบไคลที่เราจะใช้พิจารณาความเก่าของใบมีดเลยนะฮะ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับถ้าจำธรรมชาติที่เกิดอยู่บนใบมีดอย่างนี้ได้เนี่ย <coughs> เราก็จะสามารถนำไปพิจารณาในมีดเล่มอื่นๆได้นะครับ <coughs> มาดูด้านนี้นะครับ ด้านหัวนาคนี่ก็จะเป็นยันมะอาอุนะครับมะอาอุเป็นหัวใจพระรัตนตรัย หัวใจพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองหรือบางคณาจารย์ท่านจะหมายถึงว่าหัวใจพระไตรปิฎกถ้าหมายถึงหัวใจพระไตรปิฎกก็พระอภิธรรมปิฎกพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกนะครับ <coughs> ส่วนตัวนาคเป็นคาถา พระเจ้า16พระองค์นะครับก็คือ นามะนะอะนอกอนกะกอนอะนะอากะอังนะครับ นะอากะอังเป็นคาถาพระเจ้า16พระองค์หรือพระพุทธเจ้าทั้ง16พระองค์นะครับ ส่วนด้านบน ก็จะเป็นมะ เดี๋ยว ด้านบนก็เป็น อะไรมองไม่เห็น <coughs> มันมัวมัวยังไงก็ไม่รู้นะ อะมะอะนะครับด้านบนก็จะตอกคำว่าอะมะอะนะครับเนี่ยอะมะอะเหมือนหลวงพ่อกวย คือหลวงพ่อกวยตอกเหมือนท่านแบบนี้แหละครับอะมะอะนะครับ อักขระ3ตัวนะอักขระ3ตัว ธรรมชาติของเหล็กสวยงามมากนะครับ เก่า นี่คราบไข่หนาๆเลยนะครับจากบ้าน ผู้รับเหมาก่อสร้างในยุคหลวงพ่อเดิมนะ นี่ดูแหมเนี่ยความเก่าของแหมนะครับ นี่ความเก่าของแหมไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะครับ คราบไข่นี่เก่าเก่ากึก นี่ เป็นด้ามงานะเป็นด้ามงา ดูนาคเนี่ยครับ ดูนาคนี่ นาคนี่สวยงามนะครับเป็นนาคโบราณเป็นนาคที่มีส่วนผสมของทองคำอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ พวกงาเนี่ย นะพวกงานี่เป็นงาเก่าจริงๆนะครับเป็นงาเก่า เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เป็นงาเก่า แหมกล้องเบอร์ไวเหลือเกิน เนี่ยสวยงามนะครับ นี่หนึ่งด้ามนะเป็นมีดที่ผมได้มาคู่กันกับด้ามนี้ เนี่ยผมได้มาคู่กันเดี๋ยวขอถอดอีกด้ามนึงก่อนนะครับ <coughs> ธรรมชาติใบเขาจะเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ นะธรรมชาติใบเขาจะเหมือนเหมือนกัน ด้ามนี้7นิ้วครึ่งด้ามนี้9นิ้วนะครับ7นิ้วครึ่งกับ9นิ้วใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะครับ นี่7นิ้วครึ่งกับ9นิ้วเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดพกพานะครับเป็นมีดที่น่าใช้มากๆประวัติความเป็นมาดี <coughs> เนี่ย ประวัติความเป็นมาดีมากแล้วเป็นมีดที่มีธรรมชาติชัดเจนด้วยนะครับนี่เล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดู2เล่มวันนี้นี่ด้ามงานะด้ามงาแล้วก็มีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจน เดี๋ยวผมจะให้ดูมีดด้ามไม้ ในมีดยุคกลางๆนะ มีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามและฝัก10นิ้วครึ่งนะครับ10นิ้วครึ่งถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาเลยทีเดียวนะครับ ที่รัดฝักเนี่ยเขาขาดนะที่รัดฝักอันเก่าขาดผมก็เลยส่งไปรัดหวายไว้ที่ นครสวรรค์เนี่ย แต่ก่อนเขาเป็นโลหะนะครับเขาเป็นโลหะแต่ว่ามันขาด ผมก็เลยส่งไปรัดหวายไว้นะครับ เนี่ยพอไปรัดหวายแล้วมันก็จะมีความแน่นหนาแต่รู้สึกว่ามีดมันจะหลวมหน่อยนะเดี๋ยวผมต้องเอาไม้มาซับไว้นะเพื่อไม่ให้มีดมันหลวมมากนะครับ นี่ เนี่ยความเก่าของฝักมีดนะด้านในเนี่ยความเก่าเนี่ยเก่ามากเลยนะครับ หลวม เป็นมีดขนาด10 นิ้วครึ่งนะ10 นิ้วครึ่ง เรามาดู นี่ เป็นใบเหล็กที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นใบเหล็กที่สนิมมันไม่ค่อยกินนะ มาดูที่เขา เข้ากันมีดแบบใช้ไม้ใช้อะไรพวกนี้ใช้ข้างน้อยมากนะครับ นี่ เป็นมีดที่แน่นเลยนะครับโลหะที่นำมาทำเป็นกันมีดเนี่ยที่รัดกันมีดเนี่ยก็เป็นโลหะที่หนาๆนะครับเป็นโลหะหนาเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เก่า นี่มีสนิมกินผิวพอสมควรนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น นะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับ เป็นลายน่องสิงแบบนี้ การต่อก็เป็นฝีมือช่างฉิมนะครับ เนี่ยเป็นมีดช่างฉิมเป็นใบอ้วนๆอย่างนี้นะครับใบอ้วนๆสั้นๆนะฮะอ้วนๆสั้นๆถือว่า ใบมีดสวยอะนะฮะใบมีดสวยนะอ้วนๆสั้นๆอย่างนี้นะครับ นี่ทั้งสองด้านเลยนะครับ สนิมไม่กินแต่ว่าคราบไคลที่มันเกาะอยู่บนใบมีดนะเป็นคราบไคลที่เราดูได้ง่ายๆว่าเป็นมีดเก่านะครับเป็นมีดเก่าเนี่ยเห็นไหมครับ พยายามซูมให้เห็นใกล้ๆเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นรอยฟันรอยอะไรมาด้วยนะครับเนี่ยรอยฟันรอยอะไรมาทำให้เกิดการบิ่นการอะไรของคมมีดพอสมควรเนาะ เป็นมีดช่างฉิมนะครับเป็นมีดช่างฉิม แล้วสันมีดเนี่ยเป็นสันมีดที่เรียบ ตอกอักขระไว้ด้วยตรงกระดูกงูตรงกระดูกงูนี่เป็นระเบียบสวยงามนะครับ แล้วอักขระที่ตอกก็คือ มาอ่านอย่างนี้เพราะเขา นี่อ่านอย่างนี้นะครับอสังวิสุโล ปูสาภุพะ เป็นนวหรคุณ9นะฮะนวหรคุณ9ก็คืออะนี่ก็ย่อมาจาก อิติปิโสภควาอะเนี่ยอรหังสัมคำว่าสังนี่ย่อมาจากสัมมานะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธตัววิเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่าวิชาจารณะสัมปันโน นะอสังวิสุโลปุสะ สะนี่ก็คือสัมปันโนโนเนี่ยนะ ปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติ โลเนี่ยโลนะครับ แล้วก็อสังวิสุโรปุสะภุพะภควาตินะยันท้ายเลยนะยันท้ายเลย นะเวลาแปลไปแปลมาเวลามันไล่เนี่ยก็งงนะ งงนะครับตรงนี้อสังวิสุโรปุสะภุพะเป็นคาถาที่เป็นนวหรคุณ เป็น ถ้าพูดจริงๆก็เป็นหัวใจอิติปิโสเดินหน้านะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น พระพุสะปุโลสุวิสังอะก็คือการ ตอกยันนวหรคุณ9ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับพระพุสะปุโลสุวิสังอะนะครับเป็นการตอกอักขระแบบสวยๆเลยนะครับสวยๆดูลายน่องสิงของช่างฉิมนี่สวยมากนะครับแล้วก็คราบไข่ที่เกาะอยู่บนใบมีดเนี่ย มองๆแล้วก็มีคราบไข่หนานะครับแล้วก็ดูกงูนี่สวยเลยทีเดียวนะครับการตอกอักขระนี่เป็นตัวใหญ่นะเป็นตัวใหญ่ๆชัดๆนะใบมีดอ้วนๆนะ สนิมไม่กินที่มีเสน่ห์ก็คือสนิมไม่กินนี่แหละครับนะอยู่ได้อีกคงทนนะถ้าเรารักษาสภาพไว้ดีๆเนี่ย นะ เนี่ยเอามาให้ท่านได้ชมนะครับประมาณ10 นิ้วครึ่งนะครับประมาณ10 นิ้วครึ่งเฉพาะใบนี้กี่นิ้ว เฉพาะใบนี้6 นิ้วนะครับรวมด้ามและฝัก6 นิ้ว รวมบ้ามโดนด้ามและฝักใบนี้6 นิ้วเดี๋ยว10 นิ้วครึ่งนะฮะรวมแล้ว10 นิ้วครึ่งนะ เป็นมีดขนาดกำลังพอดีพอดีนะครับพกพากำลังพอดีเลยเนี่ยนะครับ ใบมีดสวยๆนะครับ มีรอยฟันรอยอะไรด้วยนะครับใบ คมมีดบิน <laughs> นะครับก็เก็บรักษาไว้ดีๆเนี่ยเพราะว่า เป็นมีดของครูบาอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเอาไปฟันนู่นฟันนี่นะครับเราพกไปนู่นพกไปนี่เพื่อเป็นสิริมงคลไม่ได้เอาไปใช้งานจริง ถ้าจะฟันต้นไม้ฟันอะไรนะใช้มีดอย่างอื่นฟันนะครับอย่าเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปฟันแรงๆแบบนั้นมันจะเกิดการชำรุดถามว่าอย่างนี้ชำรุดง่ายไหมอย่างนี้ไม่ชำรุดง่ายครับอันนี้เขาทำออกมาใช้งานแต่ถ้าเราไม่ไปกระแทกเลยมันจะดีกว่าไหม มันจะคงทนกว่าไหมผมว่าอย่างนั้นนะ ฟันไม้ฟันอะไรเนี่ยใช้มีดอย่างอื่นฟันใช้มีดธรรมดาฟันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าจะใช้มีดของครูบาอาจารย์ไปฟันเราต้องรักษาสภาพให้มีดอยู่ได้คงทนได้คงนานที่สุดเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับ เนี่ยมีดอย่างนี้นะครับสวยงาม ก็เลยทำวิดีโอสั้นๆมาให้ท่านได้ชมมีด2เล่มแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะครับอีกเล่มหนึ่งก็เป็นมีดด้ามงาที่มีอายุประมาณ90กว่าปีแต่นี่ก็ประมาณ ไม่น่าก็จะต่ำกว่า80ปีนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดของช่างฉิมตะกี้เป็นมีดของช่างสอน เนี่ย เล่มด้ามงานี่เป็นมีดช่างสอนอันนี้เป็นมีดช่างฉิมนะครับ ลายน่องสิงนะครับแล้วตอกอักขระไว้ด้วยแล้วก็เป็นใบอ้วนๆนะครับยาวกว่ากัน1 นิ้วครึ่ง ยาวกว่ากัน1 นิ้วครึ่งความจริงมันไล่ระดับกันเลยนะเนี่ย ดูดิ3เล่มเนี่ยไล่ระดับกันเลยนะครับ7 นิ้วครึ่ง7 นิ้วครึ่ง10 นิ้วครึ่ง7 นิ้วครึ่ง9 นิ้วแล้วก็10 นิ้วครึ่งนะครับ สวยงาม3เล่ม นะครับ3เล่มสวยงามอย่างนี้นะครับไล่กันเลยนะ มีดด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็มีดด้ามงาฝักไม้ ของช่างฉิมช่างสอนนะครับ ดูคาบไข่เขาจะไม่หนีกันนะครับเพราะอายุเขาพอๆกันนี่ นะครับ ด้ามไม้กับด้ามงานะเอามาให้ท่านได้ชมประมาณนี้นะครับ วิดีโอสั้นๆก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสะสมเรียนรู้ของพี่น้องนะที่เข้ามาสะสมเรียนรู้ใน วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะสายหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ก่อนจะจบนะครับก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แหละก่อนจะจบก็มาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า พี่น้องที่จะส่งข้อความมาถามผมเนี่ยส่งมาทางไลน์เนี่ยนะครับถ้าจะส่งเอามีดมาโชว์นะครับส่งข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยจะดีมากนะครับ แต่หลายๆท่านนี่ส่งมาทั้งวันก็คือส่งมาเกี่ยวกับเรื่องถามเก๊แท้นะครับซึ่งผมก็ไม่ตอบอยู่แล้วนะครับเวลาท่านถามมาแล้วผมไม่ตอบเนี่ยบางทีท่านก็จะเกิดความไม่พอใจนะครับแต่ถ้าผมตอบไปมันก็จะเกิดปัญหามากมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะที่มันจะพลาดได้ก็คือ ตอบจากภาพนั้นนะฮะตอบจากภาพนั้นภาพมันอาจจะเพี้ยนจากความเป็นจริง 5% 10% นะครับมันทำให้เราเพี้ยนได้นะฮะตอบผิดได้นะครับตรงนั้น เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ขอตอบและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการก๊อปภาพของท่านอื่นๆมาถามเขาเรียกว่าเอาภาพของคนอื่นมาแห่เนี่ย ถ้าผมตอบไปมันไม่ใช่สมบัติของผมมันก็จะเกิดความเสียหายเกิดความ ขัดแย้งกันซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์เลยนะฮะตรงนั้นก็ขออนุญาตจะไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สมบัติของผมนะครับ และต่อไปท่านก็ไม่ได้เก่งขึ้นเนื่องจากว่าท่านไม่ได้เรียนรู้ท่านไม่ได้เรียนรู้เลยแต่ท่านอยากจะรู้ว่าแท้ไหมเก๊ไหมอะไรประเภทนี้ถ้ายังตัดสินเก๊แท้จากปากคนอื่นอยู่เนี่ยแล้วเราไม่ได้เข้าใจด้วยตัวเองเนี่ยเราไม่สามารถตอบตัวเองได้เนี่ยผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ดังนั้นผมจะไม่ขอตอบเรื่องเก๊แท้นะก็ไม่ต้องถามเข้ามานะฮะว่าเรื่องเก๊แท้ไม่ต้องถามเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ตอบแน่ๆนะครับไม่ตอบแน่ๆเลยตรงนี้ สำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ตรงนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเพราะผมมีวิดีโอออกมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะทุกวันทุกวันนะครับ เว้นไว้แต่ผมติดภาระหลายๆวันเนี่ยผมก็จะทำวิดีโอไว้ทั้ง 2-3 วิดีโอ4วิดีโอเท่ากับจำนวนวันที่ผมติดนะครับแล้วก็จะปล่อยวิดีโอวันละวิดีโออะไรประเภทนี้นะครับ พี่น้องท่านเก่าๆก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ และก็ช่วยกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ที่สามารถเลือกได้แบ่งได้แยกได้ว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่วยกันจรรโลงรักษาประวัติเกียรติคุณของครูบาอาจารย์ให้เป็นที่รู้จักของลูกหลานต่อไปนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจบก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุณครูบาอาจารย์ จงปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้อยู่ดีมีสุข และทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง